สวัสดียาวโอ้ย <laughs> สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะครับ
นะครับ
<coughs> วันนี้อยู่กับ เต้ยนะครับ
ครับผมแปดมือ
ขอดูหน้าดีๆนะฮะ
ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาเปิดช่อง ชื่อช่องว่าอะไรครับ
Cooking SaTv ครับผม
ฮะ
Cooking SaTv ครับทำกับข้าวฮะ
ไม่ดีฮะไม่ดีเราจะไม่ทำกับข้าวนะครับ
มึงก็รู้ว่ากูกับมึง
เรา มาเปิดช่องนะฮะ ช่อง <coughs> SaTv นะครับผมก็วันนี้เป็นวันเปิดช่องที่ ดีมากเลยนะครับเป็นวันที่นายพิธีกรของเรานะฮะ
ครับผม
กินข้าวเขาดูข้าวหน่อยฮะกินข้าวกับอะไรครับ ไหน
กระดูกไก่
ปลาดุกไก่ใช่ไหมครับ
อืม
ปลาดุกอะไรนะ
กระดูกไก่
กระดูกไก่ใช่ไหมฮะนึกว่ากินกับปลาดุกไก่นะฮะ <coughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เล่นเกมไปนะครับ
เล่นเกมนะฮะ นะฮะ นี่คอมนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
12,000ครับผม
12,000นะฮะครับนี่เล่นเกมอะไรอยู่ฮะ
ครับผม เบสแอนโซครับผม
ปิดเบนแอนโซใช่ไหมครับรู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมใหม่อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผมเป็นเกมใหม่
แล้วความรู้สึกการเล่นเป็นยังไงบ้างครับตอนโหลดมาใหม่ๆเลย
โอ้ลื่นปื๊ดครับผม
ลื่นปื๊ดใช่ไหมฮะ
ครับผม
<coughs> เพราะอะไรถึงลื่นครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้สไลด์ใส่มั้งครับ
นี่นะฮะเปลี่ยนโซนะฮะดูภาพครับโคตรกากเลยกล้องกูก็กากเหมือนกันนะเดี๋ยวเช็ดกล้อง อันนี้แป้นพิมพ์นี่ซื้อมาประมาณ กี่ปีหรือกี่เดือน
ซื้อมาได้2 เดือนฮะราคาแพงนะ 300 บาทครับผม
2 เดือนนะฮะอันนี้ 2เดือนนะฮะโอเคแล้วก็เป็นลำโพงอะครับอุปกรณ์สำหรับทำยูทูบเบอร์
ลำโพงนี่ใช้มา7 ปีครับผมตั้งแต่ XML แล้วมั้ง
ตั้งแต่
ตั้งแต่เปิด
SML
XML เปิดใหม่ๆนะฮะ
ตอนสมัยอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ลำปางนะครับ <coughs> มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมสำหรับคลิปแรกของเราในการเปิดช่อง YouTube นะฮะ
จะบอกว่าในคลิปนี้นะฮะ
ครับ
คอมกากก็เล่นเกมโหดได้เหมือนกันครับผม
เราจะทำ channel เกี่ยวกับเกมหรือว่าเราจะทำ channel เกี่ยวกับ อะไร
แล้วแต่มึงฮะมึง
<coughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ฮะแต่ผมก็จะทำ
บอก
YouTube ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้อยู่กับ
มาเต้ยนะ
พี่เต้ยนะฮะชื่อเต้ยนะครับผมพี่เต้ยนะฮะ ขอดูหน้านะฮะ
ครับผม
<laughs> หน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆส้นตีนหน่อยนะฮะ
อ่า
<laughs> ไหนลองขอดูส้นตีนนะฮะ
ใช่
<laughs> อันนี้เดี๋ยวอุ้ย ขนหน้าแข้งมือเนี่ย
อืมมึงเห็นปะอะไร
ขนหน้าแข้งเหี้ยเลยขนาดนี้
เยอะฮะเยอะสมัยนี้พกมาเยอะ
สำหรับวันนี้นะฮะ <coughs> ฝาก
พอเฮ้ย
สำหรับทุกคนด้วยนะครับฝาก channel เพิ่งจะเปิดใหม่แล้วนะครับ SaTV นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ก็ทำงานนะฮะ ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างมาทำอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเวลา ไม่มีเลยด้วยซ้ำครับ ก็จะทำเล่นๆไปอย่างนี้นะ ก็ ครับคุณเต้ยฝากลาเขาเลยครับ
ลาก่อนลาก่อยครับผม
ครับ <coughs> สำหรับนี้ก็ ลงทุนขนาดนี้เลย โอเค
โอเค
มาแล้วฮะบ๊ายบาย
บายครับ